ตอนอยู่ที่ม.2 ฉันเคยไปเข้าวัดที่กลางป่า ทางภาคเหนือ คืนหนึ่งเพื่อนกลุ่มหนึ่งไปเด็ดปีกล้วยไม้มาทำพร้อมการแสดง แต่หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงของผู้หญิงที่ชัดมากว่า เอาคืนมาซะ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณใบเฟิร์นครับ ตอนนั้นคุณใบเฟิร์นเรียนอยู่ในมหาลัยแล้ว แต่เรื่องมันเกิดขึ้นประมาณช่วงม.2 ช่วงนั้นคุณใบเฟิร์น ไปเข้าค่ายพุทธธรรมกับเพื่อนๆที่วัดกลางป่าแถบจังหวัดลำปาง วัดนั้นเป็นวัดป่าแท้ๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณมือถือ กลางคืนมืดสนิท มีแค่เสียงจิ้งหรีดกับเสียงลมไม้ไผ่ กิจกรรมของค่ายก็ทั่วๆไป ฟังธรรม ทำวัด เดินจงกรม ทำความสะอาดศาลา และทุกคืนก่อนที่จะนอนต้องนั่งสมาธิ คืนก่อนที่จะเกิดเรื่อง ทุกกลุ่ม ต้องแสดงละครสั้นในธีม ธรรมะกับชีวิต เพื่อนกลุ่มหนึ่งอยากที่จะใช้ดอกไม้มาเป็นพ็อป แต่ตอนนั้นเราไม่มีดอกไม้ที่มันสวยๆเหลืออยู่แล้ว ก็เลยมีเพื่อนบางคนแอบเข้าไปที่หลังวัดและเด็ดปีกล้วยไม้จากต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ในศาลาเก่า คุณใบเฟิร์นตอนนั้นจำได้ว่ามีพี่กลุ่มสันทนาการคนหนึ่งเดินมาเห็นและรีบพูดว่า เฮ้ย อย่าต้นไม้นั้นมีผีสิงอยู่ แต่เพื่อนอีกคนก็ขำและพูดว่า กล้วยไม้มันแค่ต้นไม้ ผีมันจะมีได้ยังไง แล้วทุกคนก็หัวเราะกลบเกลื่อน เรื่องในตอนนั้น เอาปีกล้วยไม้มาทำเป็นพ็อปใส่บนศีรษะตอนแสดง ตอนหัวค่ำทุกกลุ่มซ้อมในศาลารวมกัน จนถึงประมาณ3 ทุ่ม ทุกคนก็แยกย้ายไปยังที่พัก ส่วนของผู้หญิงจะนอนรวมกันในกุฏิหลังไม้หลังหนึ่ง เป็นห้องใหญ่ปูเสื่อมีพัดลมตั้งพื้นตัวเดียว ไม่มีมุ้ง ไม่มีแอร์ คืนนั้นหลังจากที่เพื่อนๆนอนหลับกันไปหมดแล้ว อยู่ๆคุณใบเฟิร์นได้ยินเสียงคนพูดด้วยว่า เอาของคืนมาซะ คุณใบเฟิร์นรีบลืมตา หัวใจเต้นแรงครับ หันซ้ายหันขวาแต่ก็ไม่มีใครตื่นเลย แต่เสียงนั้นมันดังและชัดมากๆอยู่ในหูโดยตรง ตอนแรกคุณใบเฟิร์นคิดว่าอาจจะแค่ฝันก็ได้ แต่อีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้ยินเสียงเดิมอีกแล้วครับว่า ของของฉันอยู่กับพวกเธอ เอาคืนมาซะ คราวนี้คุณใบเฟิร์นลุกขึ้นมานั่งเลยครับ และสังเกตเห็นว่าเพื่อนสองคนในกลุ่มนั้นนอนดิ้นไปดิ้นมาคล้ายกับคนฝันร้าย คนหนึ่งพูดละเมอว่า อย่านะ อย่ามา แค่หยิบไปใช้แป๊บเดียวเอง ประมาณนี้นะครับ วันรุ่งขึ้นครับ มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพื่อนในกลุ่มเดียวกัน 3 คน มีอาการไข้ขึ้นครับ ตัวร้อน ปวดหัวพร้อมๆกัน ทั้งๆที่เมื่อวานยังปกติดีอยู่เลย ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ไม่มีใครบ่นเลยสักคน พระอาจารย์ที่เป็นวิทยากรของค่ายก็เลยเดินมาถาม พอหลังจากที่รู้ว่าไปเด็ดปีกล้วยมาจากศาลาเก่า ท่านก็น่าเครียด เลยเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่า ต้นกล้วยไม้นั้น ที่อยู่ตรงศาลาเก่า เคยมีพระธุดงค์มานั่งปฏิบัติธรรม แต่มีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งดันมาผูกคอตายต้นนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะสามีทิ้งให้เธอเสียใจ ตั้งแต่วันนั้นใครที่ไปเด็ดอะไรก็ตามจากในต้นไม้ต้นนั้นจะไม่สบาย และจะฝันถึงผู้หญิงร้องไห้ พระอาจารย์จึงให้เด็กๆเหล่านั้นที่ได้ไปนำใบไม้หรืออะไรมาก็ตามจากต้นกล้วยไม้ ให้เอาไปวางคืนซะ พร้อมกับจุดธูปด้วยและขอขมา คุณใบเฟิร์นตอนนั้นก็ได้ไปด้วยครับ และจำได้แม่นเป็นอย่างดีว่า ตอนที่วางคืนไป สายลมมันก็เงียบแล้วอยู่ดีๆครับ พัดแรงขึ้นมา โดยทันทีทั้งที่ในช่วงนั้นไม่น่าที่จะมีลมแรงได้ คืนสุดท้ายตอนอยู่ในค่ายครับ ทุกคนกลับมานอนรวมกันเหมือนเดิม แต่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งสะดุ้งกลางดึกแล้วร้องไห้ พอหลังจากที่พวกเราเห็นก็เลยไปปลอบ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดว่า เมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงใส่ชุดผ้าถุงเก่าๆยืนที่ข้างศาลา หน้าซีดๆผมยาวเปียก แล้วเธอพูดว่าขอบใจที่เอามาคืน หลังจากจบค่ายครับ เพื่อนๆของคุณใบเฟิร์นก็กลับบ้านและไม่มีใครป่วยเพิ่ม เพื่อนกลุ่มนั้นหายดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องคุณใบเฟิร์นจำไปจนวันตายเลยครับว่าจะไม่เด็ดใบไม้หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในวัด แม้แต่ใบไม้ที่อยู่ตรงพื้นก็จะไม่เอากลับมาด้วย เพราะคุณใบเฟิร์นไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ใบไม้นั้นสิ่งของนั้นอาจจะมีวิญญาณสถิตอยู่หรือไม่ และถ้ามันเป็นจริงๆ ไม่แน่ คุณอาจจะโดนแบบเดียวกันก็ได้นะครับ จงเอาของไปคืนซะ